เรื่องเล่าก่อนหลับตา คืนนี้จะพาคุณค่อยๆ คลายความเหนื่อยล้า ปล่อยวางเรื่องราวในใจ และหลับไปพร้อมกับความสบายใจ กับเรื่อง ชีวิตไม่ต้องดีตลอดเวลา Life doesn't have to be good all the time. บางวันเราตื่นขึ้นมาแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองรู้สึกยังไง มันไม่เศร้าสุดขั้ว แต่ก็ไม่ได้มีความสุข ไม่ถึงกับแย่ แต่ก็ไม่สดใส เหมือนหัวใจเรากำลังพักหายใจ อยู่ตรงกลางระหว่างความหวังกับความเหนื่อย คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ เราโตมากับความเชื่อว่า ชีวิตที่ดีต้องมีความสุข ต้องก้าวหน้า ต้องเข้มแข็ง แต่ไม่มีใครบอกเราว่า บางทีชีวิตที่ดีจริงๆ อาจเป็นชีวิตที่เราไม่ต้องดีตลอดเวลาก็ได้ เพราะชีวิตมันมีทั้งวันที่ฟ้าเปิด และวันที่ฝนตก มันมีทั้งวันที่เราหัวเราะ และวันที่เราร้องไห้ และทั้งหมดนั้นคือชีวิตจริงๆ ของมนุษย์คนหนึ่ง ฉันเคยผ่านช่วงเวลาที่รู้สึกเหมือนทุกอย่างพังไปหมด ในวันนั้นฉันไม่รู้จะหาความสุขจากที่ไหน ทุกอย่างดูช้า หนัก เหนื่อย และไม่แน่ใจว่าตัวเองยังพอไหวไหม แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันเรียนรู้คือ ความทุกข์ไม่ได้อยู่เพื่อทำร้ายเรา มันอยู่เพื่อสอนเราให้รู้จักความสงบในวันที่ไม่มีอะไรสมบูรณ์ ในทางจิตวิทยา เขาเรียกกระบวนการนี้ว่า radical acceptance คือการยอมรับทุกอย่างอย่างที่มันเป็น โดยไม่พยายามหนีหรือฝืนให้มันดีขึ้นเร็วๆ มันคือการพูดกับตัวเองว่า ตอนนี้มันไม่ดีก็ไม่เป็นไร วันนี้ฉันเหนื่อย ฉันแค่ต้องการพัก เพราะเมื่อเรายอมรับความจริงได้ หัวใจจะเริ่มคลาย คนเรามักเหนื่อยไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เพราะเราต่อสู้กับมันเกินไป เราอยากให้ตัวเองหายเศร้าไวๆ อยากให้ทุกอย่างกลับมาดีเหมือนเดิม แต่ยิ่งพยายามหนีจากความรู้สึก เรากลับยิ่งจมอยู่ในนั้น เหมือนเรากำลังพยายามหยุดคลื่น ทั้งที่สิ่งเดียวที่ทำให้คลื่นสงบคือ การปล่อยให้มันไหลผ่าน ฉันจำได้ว่า ครั้งหนึ่งฉันไปเดินป่า วันนั้นฝนตกหนัก ทั้งเหนื่อย ทั้งหิว ตัวเปียกหมดทั้งตัว และในหัวมีแต่คำถามว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ ทำไมไม่ไปเที่ยวที่สบายแบบคนอื่นเขา ไม่มีใครอยู่ข้างๆ ไม่มีเสียงดนตรี ไม่มีคำปลอบโยน มีเพียงเสียงฝนที่ตกกระทบใบไม้ และเสียงหัวใจตัวเองที่ยังคงเต้นอยู่ สิ่งที่ฉันรู้สึกตอนนั้นไม่ใช่ความสิ้นหวัง แต่คือการยอมรับ ฉันไม่ได้อยากให้แดดออก เพราะมันอาจจะแย่กว่าเดิม ฉันแค่รับรู้ว่า ฝนกำลังตก และมันก็เป็นธรรมดาของฝนที่ตก ฉันแค่เลือกที่จะหยุดเดินตากฝน ยกมือขึ้นรองน้ำฝน ให้ฝนไหลผ่านมือ นั่งพักให้ลมปะทะหน้า และสูดหายใจเข้าลึกๆ ตอนนั้นฉันไม่คิดถึงอะไรเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฝนจะหยุดไหม แต่ฉันรู้แค่ว่า ฉันอยู่ตรงนี้ และมันก็ไม่แย่ขนาดนั้น น้ำฝนมันก็เย็นดีนะ นั่นแหละค่ะ ความสงบแบบเรียบง่ายที่สุด ความสุขที่อยู่กับปัจจุบัน แค่นั้นพอ มันไม่ได้มาจากการที่ทุกอย่างดีขึ้น แต่มาจากการหยุดพยายามทำให้มันต้องดี ในเชิงจิตวิทยา มันคือการอยู่กับปัจจุบัน present moment awareness หมายถึงการยอมรับสภาวะที่เกิดขึ้นในตอนนี้ โดยไม่พยายามเปลี่ยนแปลงมัน สมองของเรามีแนวโน้มไม่ชอบความไม่แน่นอน มันจะพยายามหาทางออกเสมอ แต่บางเรื่องไม่มีคำตอบในทันที และนั่นคือช่วงเวลาที่เราต้องอยู่กับสิ่งที่ยังไม่แน่ใจให้ได้ เพราะ resilience ไม่ได้เกิดจากความชัดเจน แต่มันเติบโตจากการอยู่กับความไม่ชัดเจนอย่างสงบ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการไม่มีปัญหา แต่มันคือรู้จักพักใจระหว่างที่ปัญหายังอยู่ เหมือนเรานั่งมองฝนตก เราไม่ต้องหยุดฝน แค่รู้ว่าฝนไม่ได้ตกตลอดไป ในทางธรรมะ หลวงพ่อชาเคยพูดไว้ว่า ความทุกข์ก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่ง อย่าหนีมัน ให้เรียนรู้จากมัน ประโยคนี้ฟังดูง่าย แต่เวลาที่เราอยู่ในความทุกข์มันไม่ง่ายเลย แต่เมื่อเรายอมอยู่กับมันได้นิดหนึ่ง เราจะเริ่มเห็นความสงบที่ซ่อนอยู่ใต้ความวุ่นวายนั้น ชีวิตต้องไม่ดีตลอดเวลา แต่หัวใจเราสามารถสงบได้ทุกเวลา แม้ในวันที่ไม่สมบูรณ์ที่สุด เพราะความสมบูรณ์ของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การไม่มีรอยขีดข่วน แต่มันอยู่ที่เรายังรักตัวเองได้ แม้ในวันที่ไม่สมบูรณ์ บางคนอาจคิดว่าการยอมรับคือการยอมแพ้ แต่จริงๆ แล้วมันคือการยอมให้ความจริงได้อยู่กับเราอย่างสงบ เพราะเมื่อเราไม่ต้องผลักอะไรออกไป เราจะมีที่ว่างให้ความเข้าใจเข้ามาแทน ในทางจิตบำบัดเขาเรียกสิ่งนี้ว่า emotional regulation คือการจัดการอารมณ์โดยไม่ต้องควบคุมมัน ไม่ต้องกดดัน แต่แค่รับรู้และดูแลมันอย่างอ่อนโยน เมื่อเราทำได้แบบนั้น หัวใจเราจะเริ่มเรียนรู้ว่า ความสงบไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่มันอยู่ที่วิธีที่เรามองมัน คืนนี้ไม่ว่าชีวิตของคุณตอนนี้จะเป็นยังไง มันอาจไม่ดีเท่าที่คุณหวัง หรืออาจจะยังมีเรื่องที่ทำให้เหนื่อยอยู่ แต่รู้ไว้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องทำให้มันดีณขณะนี้เลยก็ได้
คุณแค่ต้องอยู่กับมันอย่างอ่อนโยน ให้มันค่อยๆผ่านไป เหมือนฝนที่ตกแล้วจางลง หายใจเข้า รู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ หายใจออก ปล่อยความคาดหวังที่ทำให้ใจเหนื่อยออกไป คืนนี้ขอให้คุณได้พักในความไม่สมบูรณ์ของชีวิต และเชื่อว่ามันก็ยังสวยงามอยู่ดี เพราะชีวิตไม่ต้องดีตลอดเวลา แต่หัวใจของเราสามารถดีได้เสมอ เมื่อเราเลือกจะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ Resilience เริ่มต้นตรงนี้ ตรงที่เราไม่ต้องดีตลอดเวลาก็ยังอยู่ได้ ความยืดหยุ่นทางความคิดที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนมุมมองต่อเหตุการณ์เดิมได้ ฝนคือสิ่งเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือใจเรา บางทีชีวิตก็เหมือนบทเพลงช้าๆ ที่เราอาจฟังตอนแรกแล้วรู้สึกเศร้า แต่พอฟังไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มได้ยินความงามในความเศร้านั้น เหมือนเพลง Someone Like You ของ Adele ที่ไม่ใช่เพลงของการสูญเสียเพียงอย่างเดียว แต่มันคือบทเพลงของการยอมรับ เธอร้องว่า Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. บางครั้งความรักก็ยืนยาว แต่บางครั้งมันก็เจ็บแทน ไม่เป็นไรเลย ถ้าชีวิตวันนี้ยังไม่ดีพอ เพราะบทเพลงของชีวิตไม่จำเป็นต้องเพราะตลอดเวลา แต่มันงดงาม เพียงเพราะมันยังบรรเลงอยู่ นี่แหละคือความจริงของชีวิต และการยอมรับความจริงนี่เอง คือ resilience คืนนี้หากคุณกำลังฟังอยู่บนเตียง ขอให้ค่อยๆ หลับตาเบาๆ แล้วปล่อยวางเรื่องราวทุกอย่างในใจลง ปล่อยให้เสียงนี้ค่อยๆ พาใจของคุณให้ห่างออกจากเสียงวุ่นวายของโลกภายนอก หายใจเข้า ช้าๆ ปล่อยลมหายใจออกอย่างอ่อนโยน ทุกลมหายใจคือการผ่อนคลาย แล้วพบกันอีกครั้งในเรื่องเล่าก่อนหลับตา